ดึงเอาไขมันเน่าๆที่ติดตามผนังลำไส้ ไปดึงเอาแป้ง ไปดึงเอาอาหารที่สะสมมานานแสนนานนะคะ ของเน่าๆของเน่าเสียให้มันออกมานะคะ เอวแบบว่ามันจะลงไปแบบโอ้โหใส่เสื้อผ้าสวยเลยล่ะค่ะ ถ่ายยากระบบขับถ่ายพังท้องอืดท้องบวมท้องพรุย โอ้โห วันนี้แท้มีวิธีการที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นค่ะ ตัวนี้เลยค่ะไฟเบอร์ธัญญานะคะ ในเนี้ยเขาจะมีสารสกัดหลักๆ เลยที่จะช่วยระบบลำไส้ของคุณ ช่วยระบบการย่อยของคุณนะคะ ในเนี้ยเขาจะมีตัวหลักๆ เลยก็คือ Psyllium Husk ค่ะ มันคือไฟเบอร์เกรดพรีเมียมนะคะ ที่เราชงดื่มแบบนี้แล้วนะคะ พอหมดแก้วปุ๊บ ให้ดื่มน้ำตามอีกหนึ่งแก้วนะคะ ตัวน้ำจะเข้าไปทำให้ Psyllium Husk เขาพองตัว แล้วมันจะเข้าไปตามแบบซอกหลืบตามการขดของลำไส้ มันจะออกมาแบบนุ่มนิ่มไม่ปวดบิดนะคะ เคลียร์ผนังลำไส้ของเรา แล้ววันนี้ทีนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อ 1 แถม 1 ในราคา 690 นะคะ และอีกโปรหนึ่งที่เรียกว่าโปรเห็นผลและคุ้มมากๆ ซื้อ 2 นะคะ แถม 2 แล้วก็แถมแก้ว shake แบบนี้นะคะ อีก 1 ใบนะคะ ในราคา 1,350 บาทนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มใครที่สนใจนะคะ ทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ เมื่อของไปถึงหน้าบ้าน สามารถที่จะจ่ายเงินตรงนั้นได้เลย แล้วที่สำคัญส่งฟรีด้วยนะคะทุกคน โปรเห็นผลรีบจัดกันนะ